นี่เป็นภาพบรรยากาศของสวนสุขภาพหมู่บ้านนักกีฬาครับ จะพามาชมการลอกคลอง รอบ สวนออกกำลังกายนะฮะ นี่ก็นับจาก ฝั่งที่ติดตลาดเลยนะฮะ ก็ได้ทำการลอก เขาเรียกคลองหรือสระดีนะฮะ ลึกพอสมควรฮะ สังเกตได้จากเนินดิน ก็เป็นเกือบเมตรนะนะฮะ เดี๋ยวจะพาไล่ดูกันเลยครับนะฮะ ก็น้ำก็แห้งงวดลงไปมากนะฮะ มีนกพิราบมา กินน้ำหรือ นกพิราบคงไม่กินปลาเล็กนะนะฮะ น่าจะมาดื่มน้ำกัน ครับเดี๋ยววนไปฮะดูกัน รอบๆนะฮะยาวค่อนข้างยาวเหมือนกันนะฮะ ไล่จากด้านขวามือไปเลยนะครับ นี่ก็มีป้ายห้ามจับสัตว์น้ำด้วยนะฮะ ก็มีบ่อยครั้งที่แอดวีบเจอนะฮะ วันนั้นก็เห็นสองคนผัวเมียเข้ามาลักลอบตกปลานะฮะก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ โอ้นี่ถ้าจะตัวใหญ่นะ ปลาน่าจะตัวใหญ่ สังเกตเวลาคุบ ครับวนไปดูกันรอบๆครับนะฮะ ยังไม่เจอวรนุชครับวันนี้วรนุชยังไม่ออกมา เปลี่ยนจากตัวเงินตัวทองเรียกให้ไพเราะเพราะพริ้งเลยนะฮะ ก็ลากยาวมานะฮะ ขุดกันให้ลึกเลยเพื่อที่จะได้เก็บน้ำได้เนาะ เพราะว่าเมษานี้ถ้าจะแล้งเต็มที่นะฮะ โอ้กระเพื่อมกระเพื่อมตรงนี้น่าจะมีตัวอะไรตัวใหญ่อยู่สักตัวเปล่า น้ำกระเพื่อมใหญ่ก็ไหลด้วย เดี๋ยวลองดูที่ใต้นี้มีอะไรไหม ยังไม่เห็นสงสัยต้องไปส่องไกลๆนะฮะ น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเลยนะฮะ น่าจะมีตัวอะไรอยู่ในใต้นี้ ต้องไปจับภาพดินดูนะฮะ โอ้มองไกลๆนั่นมีอยู่วรนุชจุดตัวนึงนะฮะ ว่ายน้ำอยู่ทางแถวเครื่องปั่นน้ำที่บำบัดน้ำเสียเนาะนะฮะ ย่ำไปไม่ได้ฮะขี้เลนทั้งนั้นเลยนะ ย่ำไปคงจะต้องล้างเท้าว่าจะซูมภาพเข้าไปที่ใต้ สะพานนะ น่าจะมีตัวอะไรอยู่ใต้สะพานนะฮะ อ่าเดี๋ยววนไปดูจุดอื่นกันดีกว่านะต่อภาพกัน ให้เห็นบริเวณที่เขาลอก สระหรือคลองนะฮะ ก็น้ำน่าจะตื้นเขินแล้วเนี่ยเนี่ยลอกแล้วคงต้องเติมน้ำหน่อยเห็นเนินดินขึ้นแล้วนะฮะ ลอกกันลึกพอสมควรครับเนินดินที่เอามากองไว้รอบ สระนะฮะ นี่ก็เริ่มตื้นเขินแล้วเนาะนะฮะ ถ้าเป็นแม่น้ำก็จะเป็นชายหาดขึ้นแล้วเนาะนะฮะ อันนี้เป็นเลนขึ้นมาแล้วแต่ว่าน้ำไม่ลึกนะ น้ำจนจะแห้งแล้วนะฮะ เมื่อกี้ก็มีวรนุชอยู่ตัวหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวส่องดูก่อน <laughs> นะฮะ อ๋อเห็นแวบๆอยู่ตรงนั้นนึกว่าวรนุชครับกลายเป็นปลาตัวใหญ่เลย เหมือนปลาสวายหรือปลาบึกอะฮะ น้ำตื้น ทำให้เห็นตัวเลยนะฮะตัวใหญ่ ประมาณสักห้าสิบหกสิบเซนได้นะนะฮะเดี๋ยวไปโพสดูใกล้ๆกันอีกทีนะครับ อันนี้ขี้เลนที่ขุดขึ้นมาเนาะย่ำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปจับภาพใกล้ๆเป็นปลาอะไรนะเข้ามา ก็เห็นไกลๆนะฮะเป็นเครื่องจักรกลกำลังทำงานอยู่ แต่น่าจะสิ้นสุดตรงนี้นะฮะวันนี้น่าจะเสร็จเนาะนะฮะดูแล้ว พอมายันถึง สำนักงานที่ดินเขตประเวศเลยนะฮะ ก็ไล่มาจากด้านหน้านะฮะมาถึงตรงนี้ สิ้นสุดนะฮะของ สถานออกกำลังกาย จุดหนึ่งของหมู่บ้านนักกีฬานะครับ ก็แมคโครกำลังตักขี้เลนขึ้นนะฮะ ก็เป็นจุดสุดท้ายนะฮะมีแมคโครสองตัวเลยเข้ามานะ ไวๆก็มีตัวสีเขียวตัวใหญ่หน่อยตัวเล็กๆอยู่โน่นในพุ่มไม้นั่นจะเป็นตัวสีส้มนะฮะ เสียดายโพสเข้าไปใกล้ปลาไม่ได้เดี๋ยวต้องหาจุด โพสใกล้ๆหน่อยนะไม่รู้ว่าปลาอะไรนะฮะ ตอนแรกก็ว่าเป็นวรนุช ยังหาที่โพสดูตัวปลาตัวใหญ่ไม่ได้นะฮะ ก็นี่เป็นจุด สุดท้ายแล้วเนาะจุดนี้นะฮะจุดนี้จะลึกหน่อย ก็แมคโครสองตัวเลยฮะตัวสีเขียว อีกตัวหนึ่งสีส้มๆนะฮะนะฮะ กำลังช่วยกันสองแรงแข่งขัน ตอนนี้บริเวณนี้จะลึกหน่อย ปลา น่าจะหนีจากบริเวณนี้ไปฮะเนื่องจากเขากำลังขุดอยู่ปลาก็ตกใจกลัว เลยไปอยู่แถวๆนู่นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน อ่าโพสได้ขนาดนี้ใกล้ๆแค่นี้เองนะฮะ อ่าประมาณเกือบสิบเมตรโอมีสองตัวนะเห็นหลังไวๆนะ ตัว <coughs> ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเซนนะฮะนะฮะ อ่าว่ายน้ำโชว์แผ่นหลัง มีสองตัวนะฮะสองตัวว่ายกันอยู่ ไม่สวายก็ปลาบึกอะนะฮะ ถ้าขโมยเห็นคงจะมาจัดการแน่กลางคืนนะ <laughs> อันนี้จับง่ายเลยเนี่ยฮะถ้ามีสวิงก็เสร็จเลยใช่ไหมฮะเป็นการแนะนำ <laughs> โจรขโมยซะแล้วนะฮะนอนว่ายกัน น้ำตื้นแต่ขี้เลนคงจะลึกหน่อยละนะ ว่ายกันเพลิดเพลินเลย
ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นิดวีป แฟมิลี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย